สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแกงขี้เหล็กสร้างภูมิต้านทานกันนะคะ ก็จะใส่สมุนไพร ใบมะกรูด กระชายอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ลงไป สมุนไพรที่มี ก็คือทุกอย่างอะค่ะ มีประโยชน์ต่อร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเรา อันนี้คือเราจะแกงขี้เหล็กนะคะ ทำแกงขี้เหล็กทุกอย่างเป็นสมุนไพรทั้งหมดเลย ขี้เหล็กก็มีประโยชน์ เคี่ยวกะทิให้แตกมันแล้วก็ผัดกับน้ำพริกแกงก่อนนะคะ เราก็ใส่สมุนไพรใส่ขี้เหล็กเข้าไป อันนี้เราปล่อยแล้วผัด ปล่อยไว้ให้เดือด แล้วเราจะเติมกะทิอีกนิดหน่อยนะคะ เราปรุงรสแล้วก็ได้แล้วนะคะ แกงขี้เหล็กหอมๆพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ